สวยมาก
ทีมอะไรอ่ะ
นี่
ไม่เคยเห็น
อุ้ยแล้วตรงนี้แบบ
แล้วเป็นแบรนด์ด้วย
แล้วตรงนี้
อดด
ออดออ่ะ แล้วมีตรงนี้หนึ่งนะครับ
เออ
ตรงนี้อีกหนึ่งทุกคนโอ้โหโคตรงามโอ้โ
สอง
โหแต่
ห
งานป้ายอ่ะ
โอ้โห อยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบเลยนี่ tracking อยู่ครบหมดเลยโอ้โห
ตรงนี้เขาก็เป็นอาดิดาสนะแต่แค่เขาเอาเส้นเดียวกัน
สวยมาก ใช่
ตั้งสอง
อูอย่างงามอ่ะ โหสวยมาก ปะโอนกะลอพระเองชนะเออ โหตัวนี้ L เอ้ยตัวนี้ เอ็ม แอล ใส่ได้ พี่โอ้โหสวยมาก
F L F L F L
โอ้โห
เฮ้ยดีแล้วแถบข้างหลังแล้วนี่
ดูดิ จริง
ดีไซน์แบบ สุดยอดนะครับดูแถบ
อ่ะพี่ตัวนี้นะครับใครรับเอาไปเลยเก้าเก้าศูนย์พี่ตัวนี้เอาไปเลยเก้าเก้าศูนย์ตัวนี้แบบตัวแรงมากอุปกรณ์อยู่ครบอยู่ข้างหลังนึงนะครับตัวนี้
เหมือนระบายอากาศ
เอาไปเลยเก้าเก้าศูนย์ยังไงก็คุ้มครับพี่
เหมือนระบายอากาศเลย
ตัวนี้เก้าเก้าศูนย์อ่ะผมเปิดให้เลยก็ได้ห้าศูนย์ศูนย์เปิดประมงห้าศูนย์ศูนย์ให้เลย
ครับ
ไปดูเอาไปเลยครับเก้าเก้าศูนย์ โคตรงามอ่ะใหม่มาก
มันเหมือนระบายอากาศด้วย
ใช่
ไอ้ตัวนี้สวย
เปิดที่ห้าศูนย์ศูนย์พี่เปิดที่ห้าศูนย์ศูนย์ยังไงก็คุ้มครับ
ซิกมาคูอ๋อ
ขอขอ
ตอนนี้ใส่ดูแดดได้เลยเนี่ย
ใช่สวยมากตัวเนี้ยคุ้มเลยดูดิ
คอสวย
ดูแพงมากอ่ะ
คอสวย
คอสูงด้วย เปิดที่ห้าศูนย์ศูนย์ครับขอสีดำหน่อยครับผมอ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ
อ่า มีไหมครับมีไหมครับ
ตาพูดคอมเมนต์ได้ไหมไม่ได้ครับพี่ตาพูดไม่ได้นะครับอ่ะตัวนี้ผมเปิดให้ที่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับขนาดเท่าไหร่คะเพิ่งมาตัวนี้มันไซส์เอ่อ
พูดไม่ได้ครับไม่ได้เลย เป็น M
เอ็ม แอล ครับ เอ็ม แอล ใส่ได้เลย ห้าห้าศูนย์พี่นานามาแล้วครับพี่ปายห้าห้าศูนย์นะครับพี่ปายตอนนี้อยู่ที่พี่ปายครับตัวนี้เป็นผ้าร่มนะครับพี่ตัวนี้เป็นผ้าร่มนะครับแต่ใส่สบายมากอ่ะพี่ดู
เอ้ย พี่ปายห้าศูนย์นะครับ
detail ข้างในดิไม่เก่าเลยนะครับตัวเนี้ย งงมากว่าหลุดมาได้ยังไง เนี่ยดูดิ
โอ้โห
นั่นแหละห้าเจ็ดศูนย์ครับพี่นานา เมียนประเมียนประอุ้ยขอบคุณครับ
ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับอ่ะขึ้นเลข
ตอนนี้อยู่ที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ
ขึ้นเลขหกเดี๋ยวนับให้เลยขึ้นเลขหกเดี๋ยวผมนับให้เลยนับช้าๆเพราะตัวนี้แรงมากครับ หกศูนย์ศูนย์ครับพี่ปายหกศูนย์ศูนย์ครับอ่ะ
อ่ะ พี่ปายแล้วนะครับอยู่ที่พี่ปายนะครับ
หกศูนย์ศูนย์นับสิบครับโอ้โหพี่จุ๋มพี่ตัวนี้สวยจริง
อืม นับเก้าครับ
เฮงเฮงปังปังครับอ่ะนับแปดครับ บิดต่อไปหกสองศูนย์นะอ่ะหกห้าศูนย์มาแล้วครับพี่จุ๋มนะครับ
อ่า เออ
หกห้าศูนย์อ่ะนับสิบครับผม
หกห้าศูนย์นับเก้าครับ
หกสองศูนย์ไม่ทันนะครับ หกสองศูนย์ไม่ทันนะครับบิดต่อไปต้องหกเจ็ดศูนย์นะครับพี่
สวัสดีพี่ปายครับ
เออสวัสดีครับผมอ่ะหกห้าศูนย์นับสิบครับ
หกห้าศูนย์นับเก้าครับ
แปดครับอ่ะหกเจ็ดศูนย์มาแล้วครับพี่ปาย
อ๋อ เขาไม่ยอมกันนะเนี่ย
หกเจ็ดศูนย์ครับอ่ะตอนนี้อยู่ที่หกเจ็ดศูนย์นะครับ
หกเจ็ดศูนย์แล้วนะครับ
ถ้าขึ้นมาเลขเจ็ดผม นับให้แบบ speed เลยเออ
ห้าวิพอ
อ่ะถ้าขึ้นเลขเจ็ดเดี๋ยวนับให้ห้าวิพออ่ะหกเจ็ดศูนย์นับสิบครับผม
เออ หกเจ็ดศูนย์นับเก้าครับ
แปดครับ
เจ็ดครับ
หกครับ
ห้าครับ
อ่าหกเจ็ดศูนย์นับสี่แล้วนะพี่
เออ
สาม
หกเจ็ดศูนย์นับสามครับอ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์มาแล้วครับพี่จุ๋มครับพี่จุ๋มนับห้าครับพี่
เอ้ย
สี่
สี่ครับ
นับสามครับ
สองครับ
สอง
อ่านับหนึ่งครับอ่าพี่จุ๋มเดี๋ยวพี่จุ๋มแคปกดหนึ่งเลยนะครับอ่า
เอาเรียบร้อยครับเก็บที่พี่จุ๋มนะครับ คุ้มคุ้มอ่ะ
อุ้ยพี่เจ็ดสองศูนย์ยังมานะครับตอนนี้โอ้โหพี่ปายครับเจ็ดสองศูนย์นับห้าพี่ พารามาก่อนเลขหนึ่งผมไปต่อนะครับเจ็ดสองศูนย์นับสี่พี่เจ็ดสองศูนย์นับสามนะครับเจ็ดสองศูนย์นับสองครับอ่ะเจ็ดห้าศูนย์มาแล้วครับเจ็ดห้าศูนย์
เออ เอาหูย
พี่อะไรอ่ะพี่น้ำเหรอ เจ็ดสองศูนย์นับ
ห้า เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นับห้าครับเจ็ดห้าศูนย์นับสี่ครับ
เจ็ด
เจ็ดห้าศูนย์นับสามครับเจ็ดห้าศูนย์นับสองอ่ะเจ็ดห้าศูนย์นับหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืม add ไลน์เอ้ย add บ้านเขียวไปตรงนี้ด้วยนะครับพี่
พี่ชื่ออะไรเอ่ย อืม
ชื่อ
สังจานนามสกุลใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ย
สอง
พี่นิ่มนวลพี่นิ่มนวลนามสกุล
นิ่มนวล
นิ่ม
สังใช่ไหม S A N G พี่นิ่มนวลนะครับอ่ะพี่นิ่มนวลแคปกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่นิ่มนวล แสงเหรอ แสงจันทร์ อ่ะพี่นิ่มนวลแสงจันทร์แคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้มารับ
เอาพรุ่งนี้มารับเหรอครับอุ้ยพรุ่งนี้พี่มาด้วยเหรอครับ เดี๋ยวผมไปหาชุดใส่ก่อนพรุ่งนี้
จริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใครที่มารับที่จันทบุรีพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวฝากบอกว่า รับเดี๋ยวมารับที่จันทบุรีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะได้เตรียมไว้ให้นะครับ มากับแม่แดงโอเคครับได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
อ๋อ อุ้ยแล้วมายังไงกันน่ะ
ขับรถ
จริงเหรอ
ขำแก่มาก
อ่าอุ้ยจะหมดแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้หมดแล้ว
กล่องแรก
มานอนกับแม่แดงโอเคครับได้เดี๋ยวแจ้งแอดมินให้หน่อยนะครับว่า
อุ้ย
ไนกี้
เดี๋ยวว่ามารับกับ ที่บ้านอะไรอย่างนี้บอกได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวฟอร์จะได้จัดไว้ให้ครับเพราะว่าเดี๋ยวฟอร์ต้องเอาไปส่งที่จันทร์ท่าใหม่พรุ่งนี้ด้วยครับอ่ะ
ใช่
มีอีกสองตัวที่นก
เรียบร้อย อ่ะนกใช่ไหมนกโอ้
เฮ
ไนกี้
โห้
ยเฮ้ยตัวนี้สีดำ
สีดำนะครับที่ทุกคนขอมาแล้วนะครับพี่
รุ่นนิยมอ่ะ
มีพอมอด้วย
อันนี้เหลืออีกประมาณ หกตัวนะครับเหลือประมาณหกตัวนะครับอุ้ยมากับแม่แดง
แล้วก็
พี่นิ่มนวลฟอร์ยังไม่เคยเจอนะครับพี่นิ่มนวลเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอกันนะ
มีครบเลย
โอ้ยตัวนี้สวยมาก
อุ้ย ดูข้างหลังดิ
พี่ฟอร์ดครับ
โอ้โหฮะ
ในกล่องนี้มีครบเลยพูม่าอาดิดาสไนกี้ครบเลย
โอเคได้
ครบเลย ครบนะ
ตัวนี้อุ้ยไซส์ M อีกแล้ว
อ๋อกินไม่ต้องมาเกะกะ
ขายเสร็จยังเดี๋ยวไปป่วนมาดีกิด มาเลยมานั่งดูได้เลย ตัวไหนสวยเดี๋ยวลดให้โห
เนี่ย
ตัวนี้ไซส์ M อ่ะ
พี่คิดใส่ได้ไหม
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้ตัวนี้เท่
มาการใส่ไซส์อะไร
เอ็กซ์แอล
เลยอะ
โอ้ยตัวนี้พี่ตาใส่เท่เลยเว้ย
เด็ก
เฮ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย
อ่าพี่ตาลองพี่ตาลอง ตัวนี้นะครับของนกพี่อ่ะตัวนี้ใครปิดเอาไปเลยครับเจ็ดเก้าศูนย์พี่เพราะมันเป็นของนกนะครับของนกจะแพงมาก
ตัวนี้สวยจริงๆอุ้ย
สวยมาก
ตัวนี้ดี
ตัวนี้นะครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยพี่
โอ
อ่ะผมจะให้ดูนะว่าผมไม่ได้ใส่สวยให้คนเดียวนะครับคนอื่นก็ใส่สวยเหมือนกัน
้ นี่ครับใครใส่ก็สวยนะครับตัวนี้เสื้อมันสวยจริงๆนะ
ใช่ ใช่ เฮ้ยเท่มาก
แล้วแบบ
ดูดีเลยอ่ะตัวนี้เจ็ดเก้าศูนย์นะพี่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
นี่ ตัวนี้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ แล้วซิปกระเป๋าผ้า
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะตัวนี้ของแท้
พี่กิตมาแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของนก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าไม่มีผมเปิดให้ที่สามศูนย์ศูนย์นะครับปิดด่วนเจ็ดเก้าศูนย์เอาไปเลยครับ
สำหรับคนที่ชอบนะครับ
สามศูนย์ศูนย์ใช่ของนกพี่สวยมากไซส์ L นะฮะเอ็ม
พี่กิตมาแล้ว
แอลอืม
พี่กิตมาแล้ว
เป็นคอปกปิดด้วยนะเนี่ย
เอ็ม แอลเป็นคอปกด้วยนะครับเปิดที่สามศูนย์ศูนย์ครับผม
ตัวนี้สวยมากครับ
ไป
ขอเข้าซี
ใกล้หมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียว ตาใส่สวยมากโอ้ห้าศูนย์ศูนย์ครับแม่ละออโอ้โห้
ได้เลยครับโอ เปิดที่ห้าศูนย์ศูนย์แล้วนะฮะ
ห้าศูนย์ศูนย์นะครับตอนนี้อยู่ที่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ที่แม่ละออนะครับ
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
มันไม่ขายแล้วหรอ มีไหมครับมีไหมครับ
ฮะใกล้หมดแล้ว
อันนั้นอ่ะ
โอ้โหเปิดมาห้าศูนย์ศูนย์เลย
ใช่อันนั้นคือขายแล้ว
ขอดูหน่อยด้วย
อืมสวยมาก
ตัวนี้สวยจริงๆ
อ่ะห้าศูนย์ศูนย์เดี๋ยวนับให้เลยดีกว่าอ่ะนับสิบครับผมพอจะได้รีบไปนอน
นับเก้าครับ
นับแปดครับ
นับ
นับเจ็ดครับ
นับหกครับ
นับห้า
ครับห้าครับ
สี่ครับ
สามครับ
สาม
อ่ะสองครับ
หนึ่งนะครับ
หนึ่ง
ศูนย์ครับอ่ะแม่ละออแคปกดหนึ่งมาเลยครับแม่ละออ
โอเค เรียบร้อยครับอยู่ที่แม่ละออนะครับ
อ่ะพี่ตามมาก่อนมายืน โอเค โหคุ้มคุ้มจริงห้าศูนย์คุ้มเลย
เก็บไว้เก็บไว้
แคปกดหนึ่งมาได้เลยครับ เฮ้ยให้พี่ตาไปเลยครับ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ยแต่สวยมากพี่ตาตัวนี้สวยมาก
ขอบคุณครับแม่เราขอบคุณครับ
อุ้ยแต่พี่ตาชอบใส่ออกไปข้างนอกด้วยคุ้มเลย
อุ้ยได้พี่อีกแล้วอ่ะ ใช่ แล้วอยากบอกว่าตัวไหนที่พี่ๆซื้อให้ผมใส่ทุกตัวครับ
ใช่
แล้วใส่บ่อยด้วย
ใส่บ่อยด้วยคุ้มเลยแต่ตัวนี้สวยมากจริง
ยิงใส่คุ้มมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขายกล่องได้ไหม ใช่ขายกล่อง
อ่ะทุกคนตัวนี้ไม่ใช่แบบเป็นซิปนะครับเป็น
เดี๋ยวเปลี่ยนบ้าง
เป็นฮูด
อันนั้นอะไร
แต่ว่าไม่มีหมวกนะครับอ่ะตัวนี้เป็นของพมโอ้ยมีหมวกมีหมวกมีหมวก
โอ้ยเหมือนเสื้อกันหนาวเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
เหมือนเสื้อกันหนาวเลย
นี่ตัวนี้นะครับเป็นของพมนะครับ
พูม่า
พมพม
พอมอพม่า
พมพม
พมพม
หมอพม่า
พูดเต็มไม่ได้
เออพมรู้จัก
นี่ตัวนี้นะครับเป็นแขนพมนะพี่
เฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวดูหน่อย เฟี้ยว
อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้คนสำหรับงบน้อยนะ
สวยอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ
ผมเปิดที่ ศูนย์บาทอ่ะ ใส่มาเลยตัวนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ ป้ายอยู่ครบแท็กอยู่ครบนะครับเดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยสองสีเลย
อยู่ครบหมดเลย ใช่
ไปไปไป
ตัวนี้ไซส์อะไรวะไปดูกัน เปิดที่ศูนย์บาทเลยอ่ะพี่โต้มาแล้วครับสามห้าศูนย์
พี่โต้เปิดแล้วครับ เออ ตอนนี้อยู่ที่พี่โต้นะครับ
อ่าตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับมีตัวเล็กไหมเดี๋ยวผมดูให้นะครับใกล้หมดแล้วนี่
โคตรสวย
ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ครับอยู่ที่สามห้าศูนย์นะครับพี่โต้นะครับ
เห็นชุดออกไลฟ์
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เออ
อุ้มแมวเข้าบ้าน
ไม่บังแล้วพอไม่บังแล้วพอ
บังให้แล้วบังให้แล้ว ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะสามห้าศูนย์ครับพี่โตโต้นะครับ
อ่าพี่พี่โตโต้นะครับคนแรกเลย
อืม ตัวเล็กก็มีครับตัวเล็กก็มี
แหมเดี๋ยวใส่ตัวนี้ออกโหนกระแส
พมสีน้ำเงินสิบหน้าเท่าไหร่ครับพมสีน้ำเงินสิบหน้า
สีน้ำเงินสิบห้า ตัวไหนเอ่ย
น่าจะ ห้าเก้าศูนย์หรือเปล่าเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวต้องดูก่อน
ของพี่ที่เขา
ที่ขายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแทนอ่ะสามเจ็ดศูนย์ครับพี่จารุวานโอเค ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล นะพี่ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล นะ ตอนนี้อยู่ที่สามเจ็ดศูนย์นะครับพี่จารุวรรณนะครับ มาขึ้นเลขสี่หน่อยครับตัวนี้ผมขอขึ้นเลขสี่หน่อยนะ
ตัวนี้ของพี่พรเหรอ
ใช่หกเก้าเก้าครับคุณแทน
ของพี่พรหกเก้าเก้า
หกเก้าเก้านะครับคุณแทนอ่ะตอนนี้อยู่ที่สามเจ็ดศูนย์นะครับคุณพี่จารุวรรณนะครับ พี่จารุวรรณสามเจ็ดศูนย์ครับตัวนี้ Puma เอ็กซ์ แอล นะครับพอม
ใช่
จะหมดแล้ว
อุ้ยเท่เท่
เจอ เดี๋ยวแม่แม่ก็ผิดเจ๊
โอเค ขอผ้าร่มอีกพี่จะส่งให้แฟนที่ชายแดนครับโอเคได้เลยครับได้เลย
อุ้ย แฟนเป็นทหารหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่าครับชายแดนรอ
แฟนใช่ชายแดนได้เลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวผมเอ่อใส่ไซส์อะไรครับเดี๋ยวผมหาให้ อ่าตัวนี้พี่จารุวรรณสามเจ็ดศูนย์นับสิบครับผม
มาพี่ตา พี่ตา
นับเก้าครับ
เก้า
เราดูป้ายแท็กหน่อย
แปดครับ
แปด
ป้าย
เจ็ด
เจ็ดครับหกครับห้าครับสี่ครับสามสองหนึ่งอ่ะพี่จารุวรรณแค
แท็กข้างหลัง มีไนกี้นี่แหละ
เย
ปกดหนึ่งมาเลย
่
ไนกี้นี่แหละ
พี่จารุวรรณอยู่ที่
พี่จารุวรรณแคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ
สามเจ็ดศูนย์
อุ้ย ไนกี้นี่แหละเห็นว่าที่สุดก็น่าใส่
อืม
นี่มันเก้าสิบอะ
ไม่เหลือแล้ว
ในกาเสื้อ
เออได้ตัวแล้ว
เออ
มา
เว้ย
พี่จารุวรรณแคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
สามสี่
โอเคขอบคุณมากครับอ่ะ พี่จารุวรรณนะครับมา
อดด
โอเคเดี๋ยวพี่แกะเองนะแล้วกันเดี๋ยวถุงมันจะขาด ขอบคุณมากครับพี่อ่ะเดี๋ยวตัวไปต่อนะครับเป็นของ
อด
ผ้าร่มใช่ไหมครับเดี๋ยวผมมาให้นะ
อารมณ์
ผ้าร่มผ้าร่ม
อารมณ์ครับ
ตัวนี้นะอ่ะตัวนี้เลย ผ้าร่มนะครับอ่ะ โหใหม่มาก
อ๋อแล้วมันเนาะ เอลวิสเหรอ
ใหม่มาก
วิแต่สีนี้เริ่มสีเริ่มมาบ่อยแล้วนี่
ตัวนี้ไซส์ L นะครับ ตัวนี้ไซส์ L นะพี่อ่ะเดี๋ยวให้ดู
อาดิดาสอันใหญ่เลย
อุ้ยสวย ใหม่มาก
เฮ้ยอุ้ยตัวนี้ดี
สวยเลยอ่ะ
ตัวนี้ได้เลยเนี่ยผ้าร่มอ่ะ
ใช่ เนาะ
แล้วเป็นแบบระบายอากาศ
ใช่ที่ดูความใหม่ของมันดิ
ตัวต่อไป
อุ้ยใหม่จริงอ่ะนี่เหมือนมือหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนเพิ่งซื้อมาจากช็อป
เออ
โอ้ดิ
ใช่เหมือนออกจากช็อปแล้วแบบใส่ครั้งเดียว
รอยรีดรอยพับยังอยู่อยู่เลยอ่ะ
ใช่ โหใหม่มาก
โอ้ตัวนี้สวยนะครับสวยมาก
อ่ะพี่ตัวนี้เอาไปเลยพี่ใครใจใจเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พอตัวนี้ไซส์ L ครับเอาไปหกเก้าศูนย์ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย ฟรีไปเลยครับคุ้มพี่ไม่ต้องประมูลแข่ง
นี่
หกเก้าศูนย์โอ้โหพี่ปายครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเลย
เก้าศูนย์ อุ้ยพี่ปายเหรอ
พ่อพี่ปายพรุ่งนี้มาด้วยใช่ครับ
จริงอ่ะจะได้เจอพี่ปายใช่ไหม
ใช่ อ่ะตัวนี้พี่ปายแคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ
ไม่ใช่สักตัว
พี่ปายสัตหีบนะครับพี่ปายสัตหีบ
อ๋ออยู่สัตหีบเหรอเนี่ย
ใช่
ฟอรออา
โอเคครับ
กล่องแรกจะหมด
ได้ได้
ใกล้หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วด้วยกล่องแรก
เนี่ยโคตรสวยเลย
เออหมดแล้วจะหมดแล้ว ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวผมมีอีกพี่อีกสองสามตัว เดี๋ยวมีอีกสองสามตัวครับ
อีกเยอะ
เอาอะไร
ยังพอ
ประมาณหก
พัดลมเหรอ
มีอีกนะครับ
ตัวมั้งถ้าแบบหมดเนี่ย
เอาพัดลมไหมเลย
นี่นอกอ
เออผ้าร่มผ้าร่มมีไหม
พัดลมพัดลม
นี่นอกอ
ให้พี่เขาหน่อย
มี
อันนี้ไม่ใช่พัดลม
มีพี่เขาขออยู่
พัดลมก็
นี่ไหม
อย่าบอกนะ
ไม่มี พัดลมหมดแล้ว
โอ้ยจริงเหรอ
เหลือแต่
นี่ป่ะ
นี่ไง
ไหน
เหลือแต่สีเขียวนะครับผ้าร่มเหลือแต่สีเขียวนะครับของอรดพี่ เหลือแต่ของอรดผ้าร่มสีเขียวนะครับขอบคุณครับพี่ปาย แล้วก็ของนก
นี่
จะหมดแล้ว
คือว่านก
นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าเอาไปรีดนะครับตัวนี้เป็นผ้าร่มแต่สวยเหมือนกันพี่
อุ้ย
สีเข้ากับทหารเลย
ไซส์อะไร
แฟนเดินมาแฟนเดิน ราดตระเวนฝนตกมันช่วยได้เยอะเลยอ๋อนี่ตัวนี้คุ้มเลยนะพี่ใช่ไหม
อ๋อ อุ้ยตัวนี้ดิ ที่เขาไซส์อะไรอ่ะ
ทหารอ่ะ ตัวนี้ไซส์อะไรวะ L
เออตัวนี้กำลังดีกำลังดี ครับ
M L
ได้อยู่เต็มตัวใหญ่
อ่ะตัวนี้ถ้าใครรับเอาไปเลยครับสี่เก้าศูนย์ผมให้สี่เก้าศูนย์
ตัวใหญ่อยากได้มั้งเต็มตัว
L ครับตัวนี้ L สี่เก้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับพี่ปิดเลยสี่เก้าศูนย์สวยมาก เป็นแถบด้วย
อืม
ขยันทั้งคู่เลยค่ะขอบคุณมากครับ
ตัวนี้ผ้าร่มใส่สบายนะครับ
คุณตัน อ่า
มีระบายอากาศข้างหลังด้วย
ใช่ครับมีระบายอากาศข้างหลังด้วยนี่สี่เก้าศูนย์ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย ใช่ ดีเลย นี่เป็นออดอนะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับป้ายอยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ
อืม เหมาะนะ ใส่ลุยได้
สี่เก้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะออดอของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้ยแม่ดวงจิตสี่เก้าศูนย์
โอ้โห แม่ดวงจิตพรุ่งนี้มาหรือเปล่าเนี่ยแม่ดวงจิตเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแม่ดวงจิตแคปคนหนึ่งมาเลยนะครับ นี่สี่เก้าศูนย์นะครับสี่เก้าศูนย์
ตัวนี้ตัวนึง พี่ตะมีขายตัวนึง พัดลม
อะไรนะ
มันเข้าไปเอง
พัดลมพัดลม
ตัวนี้ผ้าร่มที่ขายไม่ได้
อ่าแคปคนหนึ่งมาเลยนะครับแม่
สองหมื่น
อันนี้พาดื้อ อันนี้พาดื้อ
โอเคขอบคุณมากครับ
ดีครับ
นอกอนอกอ
เลยอ่านกเหลือกี่ตัวห้าตัวใช่ไหม
เออ
หลายตัว
ห้าตัวแล้ว
แล้วหนึ่ง
ครับ
เหลือห้าตัว
จะหมดแล้วนะ
ห้า
สี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ด
เออเจ็ดตัว
แปด แปดตัว
โอ้
โอ้เหลือแปดตัวนะครับทุกคนเหลือแปดตัวสุดท้ายแล้ว
เยอะเยอะ
จะหมดแล้วครับ
ไม่เยอะเลย
เนี่ยข้อสวยเลย
โอ้ยสวยมาก
ได้ เป็นตัวใหญ่
สวยไหม สวยเนาะ
เฮ้ยตัวนี้สีสดใสอ่ะ
ใช่เขียวเหนียวซับมาก
มากนะ
ตัวนี้ไซส์ M นะครับไซส์ M สวยเนาะ ดูทุกคนซิปยังอยู่เลยนะครับซิปอยู่
สวยสวยสวย
เอาไม่ใส่
อยู่ครบเลยอ่ะตัวนี้ไซส์ M นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยตัวนี้ผมให้เอาไปเลย
อีวิ
ห้าเก้าศูนย์ M ห้าเก้าศูนย์ เปิดประมงที่สามศูนย์ศูนย์พี่
อีวิส
ไป
โหตัวนี้ M S S ใส่ได้ S M
แม่
S M ใส่ได้ครับ
นี่ไงนี่ไง
อืม คุณว่าอะไร
บอกมาการช่วยขายเด้อโอ้พี่อ๋อยสามห้าศูนย์พี่อุ้ย S M ใส่ได้ตัวนี้ผู้หญิงใส่ได้เลย
อุ้ยหล่อผู้หญิง
รับครับห้าเก้าศูนย์โอเค